ครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่นายไข่นุ้ย Channel นะครับผมยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Night Crow นะครับผมก็อย่างที่เพื่อนๆทราบกันดีแล้วนะครับผมว่าเดี๋ยวต้นปีหน้านะครับผมเกม Night Crow เนี่ยจะเปิดให้บริการในเซิร์ฟ Global แล้วนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นช่วงต้นปีนั่นแหละครับเพราะว่าจะมีการ Pre-Register ตอนเดือนมกรานะครับหลังจากที่ผมได้ไปลองเล่นเซิร์ฟเวอร์เกาหลีแล้วเนี่ยผมมีสรุปมาให้ฟังกันนะเจ็ดสิ่งที่ควรรู้ก่อนเล่นเกม Night Crow จากประสบการณ์ตรงของผมเองเลยนะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลย มากันที่ข้อแรกกันเลยดีกว่านะครับผมเกม Night Crow เนี่ยเป็นเกม MMORPG นะครับผมที่กราฟิกบอกเลยว่าโคตรอลังการงานสร้างนะครับอ่าที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยเป็นเซิร์ฟเวอร์เกาหลีแต่ว่าพอดีว่าผมเล่นในมือถือนะครับเซิร์ฟเวอร์เกาหลีไม่สามารถเล่นในคอมพิวเตอร์ได้นะครับแต่จริงๆแล้วเกม Night Crow เป็นเกม cross platform นะสามารถเล่นในมือถือก็ได้หรือว่าจะเล่นในโทรศัพท์ก็ได้นะครับ mobile ก็ได้เนาะได้ทั้งคู่เลยนะฮะเป็นเกมเก็บเลเวลนะครับผมเก็บเงินอัพ skill ต่างๆนะครับผมแล้วก็มีพวกระบบกาชาต่างๆนะฮะเออแล้วก็เซิร์ฟ global ที่กำลังจะเปิดเนี่ยจะมีระบบ เอ็น เอฟ ที เข้ามาด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าตัวเกมเปิดลงทะเบียนแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับผมปัจจุบันเนี่ยมีแค่เซิร์ฟเกาหลีนะครับที่เปิดให้บริการข้อที่สองนะครับผมระบบกาชาของเกมนี้เนี่ยจะมีกาชาด้วยนะครับผมคือจะแบ่งเป็นกาชาอาวุธและก็สัตว์ขี่นะครับอ่ามาดูกันที่กาชาสัตว์ขี่ก่อนแล้วกันนะครับผมนี่อันนี้จะเป็นสัตว์ขี่ในเกมนะฮะจะไล่ตั้งแต่สีขาวนะครับผมนี่ไอ้สีขาวก็จะเป็นพวกนี้นะครับอ่า stat ที่ด้านซ้ายเพื่อนๆเห็นเนี่ยก็จะเพิ่มไม่ได้เยอะเท่าไหร่เนาะเออแล้วก็ถัดมาจะเป็นสีเขียวนะครับอ่าก็จะ stat ก็จะดีพอสมควรเลยแล้วก็ถัดมาจะเป็นสีฟ้าสีฟ้าก็ดีขึ้นมาอีกนะครับผม แล้วก็ถัดมาอีกเนี่ยจะเป็นสีม่วงนะครับอ่าสีม่วงนี้ก็จะวาวซ่าหน่อยนะครับ ทั้ง stat แล้วก็รูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยค่อนข้างน่าเกรงขามนะครับผม <laughs> มีเริ่มมีเอฟเฟกต์สีโอ้โหสีตานะครับเออเดี๋ยวเดี๋ยวไล่เปิดไล่ให้ดูนะว่าแต่ละตัวเนี่ยสัตว์ขี่มันเท่ขนาดไหนนะครับเออไม่ใช่เท่อย่างเดียวนะเกมนี้เนี่ยสัตว์ขี่ต้องบอกว่าบวก status ที่ค่อนข้างดีด้วยนะครับผม นี่ เฮ้ยอยากหามาใช้เลยนะฮะ นี่แต่ละตัวนะครับ นี่โอหมีนะฮะ โคตรเท่นะครับ เดี๋ยวลองไล่ดูนะสัตว์ขี่ สวยสวยนะครับเกมนี้อืมนี่ขนาดเล่นในมือถือที่แบบว่าต้องบอกกันว่าในในมือถือผมเนี่ยสเปคไม่ได้สูงมากนะครับถัดมาเนี่ยจะเป็นสีทองนะฮะสีทองนี่ก็ โอ้โห โคตรอลังการงานสร้างนะครับแต่ละตัวดูดิเออดีไซน์เขานี่คือชัดเจนจริงๆนะครับผมรู้เลยว่าสัตว์ขี่นี่ไม่ธรรมดานะฮะคนที่มีสัตว์ขี่พวกนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับต้องดวงดีมากเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็ขั้นสุดท้ายเนี่ยจะเป็นสีแดงนะครับ นี่โอ้โห ดูเอฟเฟกต์อลังการงานสร้างนะครับ สวยมากสวยมากนะครับสัตว์ขี่สีแดง อื้อหือ สุดยอดจริงๆนะครับนี่ก็จะตามนี้เลยนะสำหรับกาชาสัตว์ขี่นะเออจะไล่เรียงลำดับความแรตามนี้เลยนะครับผมทีนี้เรามาดูกาชาถัดไปเนี่ยจะเป็นกาชาอุปกรณ์นะครับ สำหรับกาชาอุปกรณ์เนี่ยเช่นเดียวกันนะครับก็จะไล่ตั้งแต่สีขาวนะครับเขียวอ่าแล้วก็ฟ้าถัดมาจะเป็นสีม่วงนะครับอ่าสีม่วงพวกนี้นะจะเริ่มมีเอฟเฟกต์เป็นออร่าสีม่วงออกมาแล้วนะครับ นี่อันนี้จะเป็นคาถานะครับ แล้วก็สีทองครับนี่เริ่มเปล่งประกายนะฮะโอ้โหโคตรเท่นะครับสีทอง stat ก็จะดีตามเกรดของตัวคาถานะครับสุดท้ายจะเป็นคาถาสีแดงนะครับโอ้โห เดินไปไหนคนก็เห็นว่าเป็นสีแดงนะครับอ่ามาดูไอตัวหอกกันบ้างดีกว่านะครับ อือหือ สวยมากครับสวยมากครับดีไซน์เกมนี้ อาวุธสวยมากครับผมดาบใหญ่ครับ อือหือ Excalibur ปะเนี่ย แต่ละอาวุธนี่คืออลังการงานสร้างนอกจากสวยงามแล้วเนี่ยอย่างที่บอกนะครับผมว่า stat ก็จะดีขึ้นตามเกรดของอาวุธด้วยนะครับแต่ละชิ้นเนี่ยจะบวก stat ที่ไม่เหมือนกันนะครับ สวยสวยนะฮะสวยดาบคู่ครับ อือหือ โอ้แค่เอาจริงๆนะผมบอกว่าผมบอกเลยนะแค่แบบสีม่วงเนี่ยมันก็หายากแล้ว <laughs> ไม่ต้องหวังถึงสีทองหรือว่าสีแดงนะสีม่วงนี่ก็จะตายแล้วนะฮะกว่าจะได้แต่ละอันเนี่ยเออ โอเคนะครับนี่จะอารมณ์ประมาณนี้นี่ธนูนะครับ นี่ ก็ค่อนข้างอลังการงานสร้างนะครับสำหรับอาวุธกาชาเกมนี้นะฮะเออมาดูข้อถัดไปกันดีกว่านะครับ ข้อที่สาม ระบบของเกมนี้เนี่ยจะเน้นการ bot เก็บเลเวลนะครับ แล้วก็ bot หาของเป็นหลักเลย พวกทั้งอาวุธแล้วก็ของครับทำอาวุธต่างๆเนี่ยมันจะ drop ยากพอสมควรเลยนะครับ อืม แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรื่อง อี เอ็กซ์ พี ของตัวละครแล้วเนี่ยหลักๆคือเราจะเดิน quest หลักนะครับผมเพื่อให้มันสุด quest นะเออเพราะว่า quest หลักเนี่ยมันจะให้ อี เอ็กซ์ พี เราเยอะมากนะครับ ควรทำให้แบบว่าให้เยอะที่สุดเท่าที่เราทำได้ ถ้าทำไม่ไหวก็อาจจะต้องไปฟาร์มเพื่ออัปเกรดของต่างๆมาก่อนนะครับเออเพราะว่ามอนมันก็ก็โหดเหมือนกันนะครับผมเกมนี้เนี่ยไม่ธรรมดานะฮะถัดมาข้อที่สี่นะครับระบบ skill ของเกมนี้ค่อนข้างมีความหลากหลายแล้วก็ท้าทายมากเลยนะเพื่อนๆนะเพราะว่าโอ้โหต้องบอกว่า ยากมากๆนะครับผมกว่าที่จะได้ skill แต่ละ skill มาเนี่ยเนี่ย skill ค่อนข้างเยอะเลยเห็นไหมเออแต่ว่ากว่าจะได้แต่ละ skill มาเนี่ยค่อนข้างใช้เวลาพอสมควรนะครับผมเออทั้งเรื่องเสียทองในการซื้อแล้วก็เลเวลที่อ่า requirement ของแต่ละ skill นั้นๆนะครับผมไม่ใช่ว่าพอเรามี skill แล้วเราจะใช้ได้ทันทีเลยนะเออนี่ค่อนข้างมีความหลากหลายนะครับระบบ skill ของเกมนี้เนาะต่อมานะครับข้อห้าเนี่ยอาวุธแล้วก็ชุดเกราะในเกมนี้เนี่ยต้องบอกว่าสามารถ craft ได้ทุกชิ้นเลยนะครับแต่ต้องบอกว่าการที่จะหาวัตถุดิบในการ craft เนี่ยมันหายากพอสมควรเลยนะไม่ว่าจะเป็นการฟาร์ม monster นะครับผมใน map หรือว่าจะเป็นการเขาเรียกอะไรนะไปลงดันประจำวันนะครับผมเพื่อหา หาชิ้นส่วนในการ craft นะครับเห็นไหมอ่าเนี่ยอย่างเช่นถ้าเกิดผมอยากได้อาวุธฟ้าชิ้นนี้เนี่ยผมต้องใช้เศษนี่ตรงนี้นะครับผมถึงสองร้อยเศษเลยนะครับผมแล้วก็มีพวกหินเนี่ยหินพวกนี้จะใช้จากการลง dungeon ประจำวันนะครับผมต้องฟาร์มกันยับยับแล้วก็ใช้ทองค่อนข้างเยอะเลยนะครับเออเกมนี้นี่คือแบบฟาร์มยับยับเลยนะต้องบอกเลยนะครับเนี่ยแล้วดันประจำวันอยู่ตรงไหนในส่วนของดันประจำวันจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ไอ้พวกหินพวกนี้แหละนะครับที่ใช้ในการ craft เนาะเออจะมีหลายดันด้วยกันนะครับผมสำหรับดันประจำวันเนี่ยยังไงเดี๋ยวต้องรอเปิดเซิร์ฟ global อีกทีนึงก่อนนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่ามีดันอะไรบ้างเนาะหลักๆจะเป็นดันที่ไว้ drop อุปกรณ์นะครับผมหรือว่าวัสดุดิบในการ craft เนาะเออแล้วก็มี drop อาวุธอย่างนี้ด้วยนะครับผมอาวุธชุดเกราะก็มีแล้วก็ใบตีบวกก็มีนะครับผมมาข้อที่หกกันดีกว่านะครับผมเกมนี้เนี่ยจะเน้นการ bot ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับในการฟาร์มหาของเนี่ยต้องบอกเลยว่า ใช้เวลานานจริงๆนะครับผมนี่ผมเลเวลสามสิบกว่าเนี่ยมันใช้เวลาเล่นพอประมาณเหมือนกันนะไม่ใช่แบบวันเดียวแล้วก็ถึงเลยนะครับเออแล้วกว่าจะได้ของแต่ละชิ้นเนี่ยเราจำเป็นจะต้อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบว่า craft ใช่ไหมแล้วการ craft เนี่ยอย่างที่บอกว่ามันต้องไป drop ของมาก่อนถูกไหมเออเนี่ย อืมแต่ว่าข้อดีของเกมนี้คือมันจะมีคลาสที่ค่อนข้างหลากหลายนะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวยังไงเรื่องคลาสเนี่ยเพื่อนๆสามารถไปดูคลิปเก่าของผมได้นะเออเพราะว่าผมเนี่ยบอกคลาสคร่าวๆไว้ในนั้นแล้วนะว่ามีคลาสอะไรบ้างนะครับผมเออ คลาสเยอะคลาสเยอะครับผมน่าเล่นครับผมแต่ว่าเพื่อนๆต้องอดทนนิดนึงนะทั้งอดทนเรื่องการฟาร์มแล้วก็อดทนเรื่องอ๋อพวก skill ต่างๆนะครับผมที่ตอนแรกเนี่ยต้องบอกว่ามันน้อยมากนะฮะเออมันไม่เหมือนกับเกมสมัยใหม่ที่แบบเออเปิดมาแป๊บเดียวแล้วเราแบบว่า <laughs> ตัวละครนี่คือว้าวซ่าเลย skill ก็มีแบบอลังการงานสร้างทุก skill เลยไม่ใช่นะเกมนี้ช่วงแรกๆเนี่ยเรามีแค่ skill ยิงจิ้ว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 อ่าบางคนก็แค่ฟันธรรมดาไม่มีเอฟเฟกต์อะไรแต่ว่าพอช่วง late game ไปเนี่ย skill ก็จะอลังการงานสร้างมากขึ้นกว่าเดิมเรื่อยๆนะครับมันก็จะดีกว่าเดิมเรื่อยๆนะฮะเกมนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันมันแบบ เขาเรียกอะไรนะมันเน้นระยะยาวนะครับผมไม่ใช่ว่าเน้นระยะสั้นนะครับอ๋อนี่ <laughs> ผมเผลอพูดข้อเจ็ดไปแล้วนะครับเออข้อเจ็ดเนี่ยก็อย่างที่บอกครับผมว่าเกมนี้เนี่ยเน้นนะครับผมเน้นผู้เล่นที่แบบเล่นระยะยาวนะเออมันไม่เหมาะกับคนที่แบบว่าเออเล่นระยะสั้นแบบเกมจีนอะไรแบบนั้นอ่ะไม่ใช่นะครับเกมนี้เนี่ยกว่าที่เราจะฟาร์มหาของแต่ละชิ้นกว่าที่เราจะแบบว่าฟาร์มเวลให้ up skill ได้ฟาร์มทองเพื่อไม่ craft ของเพื่อไปซื้อ skill เนี่ยมันยากมากนะครับผมค่อนข้างใช้ความพยายามเป็นอย่างมากเลยนะครับในการเล่นเกมนะฮะแต่ต้องบอกว่าสนุกมากๆนะครับเอฟเฟกต์ก็อลังการนะฮะสมการรอคอยแน่นอนครับผมแต่ว่าไม่อยากให้ท้อก่อนนะฮะอันนี้ขอเตือนนะครับเออแล้วก็อย่างหนึ่งเกมนี้เนี่ยสามารถ earn ได้แน่นอนนะครับผมเป็น เอ็น เอฟ ที นะเออถ้าเอาจริงเกมนี้มันคล้ายอยู่เกมหนึ่งนะมันคล้ายเกม Moonlight Sculpture นะครับผมคล้ายมากๆนะฮะเออแนวนั้นเลยนะครับซึ่งของที่ทำการ earn ได้ผมว่าพวกของทั่วๆไปที่เรา drop นี่แหละเพราะว่าอาวุธหมามันก็ตีบวกแล้วก็ฝากเป็นคอลเลกชันได้เพื่อเพิ่ม เอ ที เค เพิ่ม Defense อะไรประมาณนี้เนาะเออมันหลายๆอย่างนะครับที่ทำการขายได้เนี่ยอืมคิดว่าเดี๋ยวเราน่าจะได้ earn กันแน่นอนนะครับต้นปีหน้านะฮะรอเลยนะฮะเออใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเกม NightCrow เนี่ยเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผมสำหรับเจ็ดเรื่องข้อควรรู้ก่อนเล่นเกม NightCrow นะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับอยากให้มีคลิปอะไรเพิ่มเติมเนี่ยคอมเมนต์มาได้เลยนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมกันนะครับสวัสดีครับ